ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับไปกับ Quasar X and H Event นะครับ อันนี้ก็อยู่ในโซน ทะเลของฟินแลนด์อีก อีกแห่งหนึ่งนะฮะ อันนี้คือเราอยู่ตอนเหนือของโลกแล้วนะ เห็นไหม อันนี้ตอนนั้นเขากำลังเล่น สกี อ่าไม่ใช่นะ เหมือนกับเครื่องร่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปข้างล่างกัน อันนี้ก็เป็นบันไดไม้นะครับ ถึงเป็นทรัพยากรที่เขามีอยู่ ทั่วไปในประเทศของเขานะ ถือเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ไม่ได้ไปทำลายภูเขาเพื่อที่จะเอามาทำถนนหรือ ทำบันไดนะ อันนี้คือใช้ไม้ล้วนๆนะ คือไม้ที่นี่อ่ะการตัดโค่นเนี่ยก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือไม่ใช่ แต่ที่ พวกไม้พวกเนี้ยเวลาเขาตัดเขาก็จะมีกำหนดให้ตัดนะ จะเว้นตัดเว้นตัดนะ เขาจะไม่ คือหนึ่งแปลงเขาจะไม่แต่งไม่ตัดเป็นแปลงยาวนะฮะ ตัดเป็นแปลง ขนาดพอประมาณ แล้วเขาก็จะเว้นไว้ ก็เป็นการอนุรักษ์อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ไม่ทราบว่าไอ้ตรงนั้น เออไม่มี ไม่น่าจะมีคนนะ ใช่ ไม่เห็นคน น่าจะทำให้มันลอยอยู่เฉยๆ อันนี้ก็คือ ชายฝั่งทะเล ขึ้นมานี่ก็เราก็อยู่ในเกือบขั้วโลกเหนือแล้วนะ ก็จะเป็นโซนขั้วโลกเหนือก็ได้นะ สแกนดิเนเวีย ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ present นะ ดูสิ เนี่ยต้นไม้ แยกไปทางนู้นนะ อีกเส้นหนึ่งแยกไปทางนู้น นั่นคือทางตรง แล้วก็ไปทางนู้นก็มี นี่ครับ ทะเล สวยเหมือนเมืองไทยไหม อืม เนาะ เทียบไม่ได้ใช่ไหม แต่ สำหรับ ประเทศที่ชายหาดมีไม่มาก ก็ถือว่าสวยแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็น ทะเลเก่ามั้ง สวัสดี
แต่อันนี้มีอยู่ไอ้อะไรนะ
หืม ตะไคร้เหรอ
Sinillä
ปุ้ม มันก็น่าอาบเหมือนกันนะ ใช่ไหม ก็ใส่อยู่นะ ลงไปเลย ครึ่งขา
มันเย็น มันเย็น
ลงไป
No มันเย็น
มันลงไปนิดเดียว วันนี้ก็กลับจากการเล่นฟุตบอลมานะ ชนะไปหนึ่งแมตช์ แล้วก็แพ้ไปหนึ่งแมตช์
มันเย็น
นะ ก็แพ้ฉิวเฉียด
Äiti, kuinka kylmä toi vesi on kädellä.
น่าจะ
Hyi.
สามห้า ไม่ใช่ดิ สี่ห้า แต่ก็ชนะไป เกือบสิบลูก นะ หนึ่งชุด ก็ สำหรับวันนี้ก็ คงไม่มีอะไรมากแล้วใช่ไหมฮะ ก็ไว้เจอกันตอนที่ ได้ใบ หมายเลข จ่ายเงินเสร็จแล้วก็ จะมาโชว์ให้ดูว่ามันเป็นเงินชนิดไหนนะฮะสำหรับที่ เรารอ นะครับรอ หมายเลขจ่ายเงินก็อยู่ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับการรับชมสวัสดีนะครับ